ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับ เหลืออีกเพียง 3 วันเท่านั้นก็คือวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ครัวคุณต๋อยยก
ใช่
ยกทัพอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งวันนี้นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับคือวันที่3
ทัพ
มีนาคมก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ใช่ ครับ
แน่นอนบอกเลยว่าของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายแล้วที่สำคัญงานครั้งนี้หนูอยากให้คุณผู้ชมได้ไปแถวนั้นนะเพราะมันเป็นการร่วมมือร่วมใจของคนในจังหวัดโคราช
ใช่
ครับ
นะครับเพื่อจะทำให้โลกใบนี้รู้ว่าโคราชมีของดีไม่ใช่เฉพาะของกินอย่างเดียว
มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการที่ยูเนสโกจะให้รางวัลใครสักคนหนึ่งนะหรือให้ตำแหน่งให้ title ใครสักคนไม่ใช่ง่ายนะแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เราได้เป็นที่ 3ที่
ใช่
3 ในโลกนะ
ประเทศที่ 3ของโลก
ของโลกนะ
ใช่มีจีนมีเกาหลีใต้แล้วก็มีประเทศไทยครับนี่คือ
ใช่
Triple Heritage City เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีที่ไหนมีนะฮะไม่ใช่ธรรมดาเพราะนั้นไปกันครัวคุณต๋อยยกทัพเหลืออีก3วันวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้และสำหรับวันพรุ่งนี้เลยฮะพรุ่งนี้จะมาถึงแล้วนะครับงาน
ใช่ครับ ครับ มะรืนนี้ แคคตัสไทยแลนด์ย่างครับผมงานแคคตัสไทยแลนด์ครั้งที่3นะครับก็อยากจะเรียนเชิญคนที่ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบกระบองเพชร
โอ้โหไม่น่าเชื่อ เฮ้ย
ก็ไปได้
น้อยคนไม่ชอบ
จริงๆไปเดินดูได้ครับผม
คนชอบนะส่วนใหญ่
เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับชั้น5นะ ครับ
BCC Hall
ใช่ครับผมบอกเลยว่า350ร้านค้าและที่สำคัญปีนี้หนูเสริมเข้าไปคือมันมีใครที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคพืชอะไรเงี้ย
ใช่
อาจารย์ที่มอเกษตรมาให้ความรู้ด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นท่านเลี้ยงท่านมีปัญหาเอ๊ะ
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมรากมันตายทำไมมันราขึ้นทำไมอย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหม
ไปดูได้ และที่สำคัญนะ ประกวดครับงานประกวดของวันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ประกวดกระบองเพชรนะครับประเภทยิมโนวันอาทิตย์ประกวดกระบองเพชรประเภทไม้อวบน้ำ
โอ้โห โอ้โห รางวัลถึง
โอ้โห
โอ้เยอะไป
7,500,000
100,000 100,000 100,000 100,000
อะฮะ 100,000นี่ก็ไม่เคยมีใครให้นะครับ
คือไปดูไหมว่าไม้ที่เขาได้รางวัลหน้าตามันเป็นยังไงมันสวยขนาดไหนอะไรเงี้ยอยากให้ดู
อย่าพลาดนะครับเพราะฉะนั้นบอกไว้สำหรับวันนี้เรื่องราวในตรงนี้ของเราก็คือท่านผู้ชมครับเนี่ยมันจริงๆนะมันไม่อาศัยเวลานานหรือเปล่าแล้วแต่คนคิดนะแต่สำหรับผมผมว่ามันอาศัยเวลาน้อยมากที่มันดังขนาดนี้นะ
ใช่ฮะ
เมื่อก่อนเราไม่รู้จักเลยนะมันม่วงเราไม่รู้จักน้ำมันม่วงเนี่ยไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเขาเลย
ก็ถ้ามันง่วงให้มันนอนกับแม่
แต่ ไม่ละมันม่วงง่วงนะม่วงแต่เดี๋ยวนี้ดังมากประโยชน์ของมันม่วงครับ
อ๋อมันม่วง อ่ะ
ครับมันม่วงเนี่ยมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างเลยฮะทั้ง
เดี๋ยวนะฮะระหว่างที่พี่อ้อให้ข้อมูลหนูขออนุญาตทำไปด้วย
ฟอสฟอรัส อันนี้จะเป็นมันที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วแล้วพี่โก้ผสมกับนมเนยแล้วก็
เชิญเลยครับ
ครับ
ผสมกับตัวเ
เกลือ
เกลือเพื่อทำอะไรฮะเนี่ย
กลือนะครับ เป็นตัวมันบด เป็นมันบดเป็นมันบดนะครับ
อ๋อ
สติ๊กนี่ได้
ประโยชน์ต่อร่างกายมีหลายอย่างนะมีฟอสฟอรัสแคลเซียมวิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C ไนอาซินแล้วก็กรดไลโนเลอิกนะครับแต่ที่โดดเด่นเลยก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับคือแอนโทไซยานินสูงมากขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเบต้าแคโรทีนด้วยนะครับแต่จะมีน้อยกว่าพวกมันสีเหลืองนะครับการได้รับสารแอนโทไซยานินในจำนวนมากเนี่ยส่งผลดีต่อสุขภาพหลายด้านนะฮะแอนโทไซยานินเนี่ยที่มีอยู่ในมันเทศสีม่วงเนี่ยคุณสมบัติเขาคือต้านปฏิกิริยาออกซิเดชันของไขมันนะโดยจะทำหน้าที่ยับยั้งการรวมตัวระหว่างออกซิเจนกับคอเลสเตอรอลชนิด
อืม
LDL จากกระบวนการออกซิเดชันครับมันเทศสีม่วงจึงมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับ สารต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนโทไซยานินและก็สารฟลาโวนอยด์ในมันเทศสีม่วงเนี่ยนะฮะเขามีคุณสมบัติช่วยดูดซับอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายครับมีฤทธิ์ต้านรังสี UV ช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยไม่โดนรังสี UV ทำร้ายครับสารอาหารในมันม่วงยังมีส่วนช่วยกระตุ้นให้เส้นผมเราเนี่ยดำแล้วก็ชะลอการเกิดผมหงอกครับ แอนโทไซยานินเนี่ยนะครับยังช่วยยับยั้งการจับตัวของน้ำตาลกับโปรตีนในระดับเซลล์ส่งผลให้เซลล์ในร่างกายและเส้นเลือดเสื่อมน้อยลงครับลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวานได้นะครับ มันทุกชนิดเนี่ยนะฮะเขาจะส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดเพราะว่ามีคาร์โบไฮเดรตสูงครับ
ใช่
แต่มันม่วงจะส่งผลกระทบน้อยที่สุดครับเพราะมีสารประกอบ
น้อย
ฟีนอลเนี่ยจำนวนมากซึ่งจะช่วยลดการดูดซึมแป้งในลำไส้
ครับ
จึงทำให้มีผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยน้อยลงนะครับมันม่วงเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงครับช่วยลดความดันและยังมีสารประกอบโพลีฟีนอลนะครับแล้วก็แอนโทไซยานินที่ช่วยลดความแข็งของหลอดเลือดช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับหลอดเลือดจึงช่วยลดความเสี่ยงอาการหัวใจวายครับในมันเทศครับเขาจะมีสารออกซาเลต ที่ทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเป็นนิ่วในไตได้ผู้ที่มีความเสี่ยงควรบริโภคอย่างเหมาะสมนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวัง
ครับแต่ความจริงไอ้ที่พูดในตอนหลังนี่มันก็เป็นจากมันทุกชนิดใช่ไหมฮะ
มันทุกชนิดมันทุกชนิดครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับมันม่วงก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งอะไรที่ต้องระวังก็แค่นั้นเองแต่อันนี้ไม่ต้องระวังเลยครัวคุณต๋อยเรือ3วันยกทัพที่โคราช
ครับ ใช่ ครับ ครับ
อย่าพลาดวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้
ครับ
แล้ววันพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องระวังอีกเหมือนกันเลย
แคคตัสไทยแลนด์นะครับครั้งที่3นะครับ
งาน ครั้งที่ 3 นะครับ2วันเสาร์อาทิตย์ที่
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ BCC Hall ชั้น 5 นะครับไปเจอกันครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วพบกับช่วงต่อไปหักเลยช้อนดูดิ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพบกันครับสักครู่เดียวครับ ปูทะเลไข่ผัดมะนาวครับ
รสชาติมันละมุนมันนุ่มนวล
ได้รสที่แตกต่างมากครับ
อร่อยมาก
ใครรู้ไหม
ไม่ต้องแอคครับบอกเขาเลยครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย